รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อยธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
พูดตรงๆเลยนะช่วงนี้ดวงไม่ดีทำคุณบูชาโทษ
เปลี่ยนเรื่องดีกว่านะคะดูต่อค่ะ
เออ
อ่ามาแล้วมาแล้วกาแฟ
ขอบใจมากโกฮัก
โกเอง
โกงเปล่า
ตกใจเลื่อเรียกว่าผิดว่าก็ผิดไปด้วยเลย
นี่ที่รัก
อะไรจ๊ะ
ผมไม่อยู่สองสามเดือนเนี่ยที่รักคิดถึงผมบ้างไหม
คิดถึงสิเอาจริงๆเลยนะคิดถึงมากเลยอ่ะก็หายไปตั้งนานน่ะตอนนั้นนะบอกว่าป่วยเป็นหมอนรองกระดูกใช่ไหมกว่าจะผ่ากว่าจะพักฟื้นหายไปเดือนกว่า
อืม
ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บแทนที่จะมาหาเลยไม่มาไปบวชอีกเป็นเดือน
บวช
ไอ้ระหว่างที่ไปอยู่นะก็เอาตัวแทนมาเล่นเล่นดีกว่าเราเยอะเลยรู้เปล่า
จริงอ่ะ
จริงเนี่ยเขาก็เลยฝากถามว่าเนี่ยหลังจากเนี้ยมีแผนจะไปไหนอีกเปล่า
โอ้ยเออคงไม่กล้าไปไหนแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวคนมาแทนเขาจะอยู่ประจำซะก่อน นี่
ล้อเล่นนะ
นี่ตัวเอง
คิดถึงเสมอ
แต่เขาไปบวชมาเนี่ยเขาก็ได้รู้นะเขาบอกว่าศีลข้อสองอ่ะห้ามลักทรัพย์
อืม
แต่ไม่มีศีลข้อไหนที่มันห้ามรักเธอ
ทำเป็นหวานทำเป็นพูดไม่ต้องมาหยอกเยอะเลยจะบอกให้ความรักของชีวิตคู่เรานะมันจืดชืดไปตั้งนานละเนี่ยมันจืดเหมือนกาแฟไร้โกหงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หรืออย่ามาว่าร้านกาแฟของอ้วนนะเว้ยว่าอะไรยังไง
ทำไมอะโกทำไมฉันจะว่าไม่ได้
หรือว่าไม่ได้นะเว้ยเพราะว่ากาแฟของร้านอ้วนเนี่ยนะแม่ช้อยนางระบำเนี่ยนะเขายกย่องให้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นางรำ
เคยได้ยินแต่แม่ช้อยนางรำ
อันนั้นมันคนละคงนะแม่ช้อยนางรำอันนี้แม่ช้อยนางระบำ
เดี๋ยวนะ นางรำเขาเป็นโลโก้นิ่งๆนางระบำโลโก้เป็นไง
นี่ไงก็ใส่อ่าอ่าเขาเรียกว่าทูพีซสองอันไง
อ่า
มีเสื้อในกับกางเกงใน
อ่า
อ่าแล้วก็จะเต้นยั่ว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 อย่างเงี้ย นี่
นั้นไม่ใช่แม่ช้อยนางระบำแล้ว
เขาเรียกอะไรอ่ะ
แม่ช้อยนางระบมมากกว่า
ไอ้ไม่อย่ามาดูถูกกาแฟร้านอ้วนนะเว้ยบอกแล้วว่าแม่ช้อยนางระบำเนี่ยนะเขามายกย่องให้กาแฟร้านอ้วนเนี่ยนะเป็นกาแฟสกที่รสชาติไม่ซ้ำกันเว้ย
ไม่ซ้ำยังไงโก
อ่าก็เพราะว่าอ้วนจำสูตรชงไม่ได้ไง
โอ้โห
ยังจะขำ
งั้นติดป้ายหน้าร้านไว้เลย
ว่า
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เฮ้ยอันนี้เป็นสโลแกนที่ดีมาก
เออป้ายใหญ่ๆเลย
มันจะดีตรงไหนละโกนี่เช็ดโต๊ะเสร็จแล้วก็ไปไหนก็ไปไปขายของ
ไปขายดิโอ้ก็ต้องขายของอยู่แล้วว่าอยู่นี่ว่าขายของแค่ว่าไปไหน
ไม่ได้ว่าอะไรนี่อย่าโมโหมากได้ไหม
ทำไม
หน้าเหี่ยวขึ้นทุกวันแล้วเราอะ
โอ้ นี่
โอ้
ตายแล้ว
อะไร
โกจะไปขายก็ไปอยู่ข้างในไปมันอยู่เป็นกอขอคอเขา
เอ๊ะ อะไรวะกอขอคอ อ้าวนี่ถ้ามามุกนี้นะโอ้ได้เลยอย่างนี้ตายต้องเจอมุกนี้เลย
มุกอะไรโก
ดงตี
ดนตรีมา
ดงตีไม่ต้อง
อ้าว แล้วเรียกทำไมอ่ะ
มันจะหลับแล้วเรียกให้มันตื่น กอขอคอใช่ไหม
กอขอคอ
กอขอคอกอขอคอกอขอคอแปลว่าอะไร กอขอคอกอขอคอกอขอคอแปลว่าอะไร
ถ้าคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้เอ้ยลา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 กอขอคอแปลว่า
นั่นน่ะสิกอขอคอแปลว่าอะไรอะคะ
ก็ขอคอแปลว่า
ก้างขวางคอก็ยังไง
กอยกอยกอยแปลว่าอะไร
จ้ะ
กอยกอยกอยแปลว่าอะไรคิดไม่ออก
แล้วพี่จะบอกให้เอ้ยลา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 
กอยแปลว่านั่นน่ะสิกอยแปลว่าอุ้ยอยากรู้จังเลยอะกอยแปลว่าแปลว่าแปลว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลว่า
เนี่ยเนี่ยเอาอีตัวอื่นมาแปลได้ไหม
มันต้องสงสัยเยอะ
ๆก็สงสัยอะไรมากมายอ่ะหรือก็ตอบเลย
กอยอแปลว่า
กอยแปลว่ากล้ามใหญ่ก็ยังไงนะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่กล้ามใหญ่เหร
กล้ามหย่อน เล่นด้วยดี ราคาราคาราคาแปลว่าอะไร ราคาราคาราคาแปลว่าอะไรคิดไม่ออก
พี่จะบอกให้เอ้ยลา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  ลาคอแปลว่า
ราคาราคาราคาแปลว่าอะไร ราคาราคาแปลว่าราคาราคาราคา
โอ้เพิ่งรู้ว่าถามนี่น่ารำคาญเนาะ
ราคาแปลว่าอะไรราคาแปลว่าอะไรอะ
ราคาแปลว่า รำคาญก็ยังไง
ได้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 รอคอรัง
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละละละแล้วหรือจะกินอะไรก็สั่งแล้วกันเดี๋ยวอ้วนทำให้
จ้า
ปกปกปกแปลว่าอะไร ปกปกปกแปลว่าอะไร
คิดไม่ออกพี่จะบอกให้เอ้ยลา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 ปอกอแปลว่า
แปลว่าประกันก็ยังไง
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ขอโทษครับพอดีลืมตัวไปหน่อย
แหมเคลิมน่ารัก
เพิ่ม
นั่งก่อน
ครับ
เนี่ยบริการดีดีมีเคลิมด้วยบอกเลยว่าพนักงานคนนี้เป็นคนอารมณ์ไก่ร้องตอนเช้า
อารมณ์ขันหรือเปล่า
พอดีผมเอาเอกสารเพิ่มเติมมาให้เจ๊ดูอะครับ
ได้ค่ะอย่าเจ๊ดูนะ
โอ้โหนี่ใครเนี่ย
ไหน
เนี่ยใครเนี่ย
หัวใหม่ไง
เฮ้ย
ไม่ใช่ ตอนพี่ไม่อยู่อ่ะเขาเป็นคนเป็นตัวแทนคนใหม่มาดูแล เออดูแลดีๆนะที่เนี่ยเขาเป็นตัวแทนจากบริษัททิพยประกันชีวิต
เป็นไงบ้าง
ใช่
นี่ดูแลดีมากเขาทำกรมธรรม์เผื่อไว้เนี่ยเขาแนะนำด้วยนะให้ทำให้พี่เยอะๆ
ทำไมอ่ะ
เผื่อพี่ตายไปฉันจะได้ไง
แช่งวะเนี่ย
ไม่ได้แช่งเออชอบมากเลยกรมธรรม์ในนี้ขอประกาศเซ็นเลยจ้ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเซ็นตรงนี้นะครับ
ตรงไหนจ๊ะ
ตรงนี้ครับ
บอกเลยนะเนี่ยเขาดูแลดีเป็นตัวแทนจากทิพยประกันชีวิตคนนี้เด็ดมาก
ประกันเด็ดมาก
ตัวเขาว่าเด็ดมาก
จะไอ้
โอ้ยอยากคุยด้วยคุยด้วยคุยอะไรกันนะอยากคุยบ้าง
อยากคุยกับฉันเหรอ
เปล่าอยากคุยกับน้องเขาอะ
อ้าว
นี่ถ้างั้นเจ๊เอาแพ็กเกจนี้ไว้พิจารณาเลยครับ
อืม
ลองอ่านดูนะครับ
น่าสนใจจังเลยไปคุยรายละเอียดต่อที่บ้านเจได้ไหมคะ
<laughs> มันน้อยๆหน่อยเจ๊หนึ่งนี่ของใครของใครฉันมาก่อนนี่ของฉันให้รู้บ้างว่าของใครเป็นของใคร
เออใช่มากไปจริงด้วย
มากไปแล้วเจ๊หนึ่งอ่ะ
แกน่ะมากไปจริง หัวนั่งอยู่เนี่ย
เขาเป็นตัวแทนของเราเราดูเขาดูแลเรา
เหรอ
โอเคครับเจ๊เซ็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เออ เรียบร้อยแล้วจ้า
ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ได้จ้า
ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ติดต่อผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีนะโชคดีจ้า
อ้าวจะไปไหนอะพ่อหนุ่
อะไรเนี่ยหยุด
ม อะไรอะ
จะอะไรอ่ะ
หมอนี่นอกจากจะดูดวงไม่แม่นยังมาขวางทางเกะกะฉันอีกฉันไปหาผู้ชาย
จ่ายตังค์มาก่อน
อ๋อ
โอ้ยน่ารำคาญอะเอาไป
เจ๊หนึ่งสามหมื่น
ผู้ชายผู้ชายอยู่ไหนรอด้วยค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ เจ๊
ไอ้ไปคนละทาง
มานี่บ้าเปล่าผู้ชายออกมาทางนู้นวิ่งตามทางนู้นทางนี้
ทางนี้ เออ
เอาหลอดตาไปดิผู้ชาย
ไปแล้ว
เนี่ย
เจ๊ตาเขเปล่าวะเนี่ย
กูว่ากูว่าอีเจ้เนี่ยมันล้มละลายทางสมองแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรของเขา
อ่าอ่าใจเย็นไม่เย็นไม่อ่ะแถมแถมแถม
อันนี้อะไร
อ่ากาแฟใส่ลูกเดือย
อีโกบ้า
สุกไหม
ลูกเดือยอะเวลาเขาผสมเหมือนในน้ำเต้าหู้ในกาแฟเขาต้องไปลวกให้สุกก่อน นี่กับลูกเดือยดิบจะบ้าเหรอ ไม่กินดีกว่านี่แต่ดูลักษณะเจ๊หนึ่งนะบอกตรงๆผู้หญิงสมัยนี้น่ากลัวน่ากลัว
เออ ใช่นะ
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยอะ
น่ากลัวมากจริงสมัยนี้
ใช่นี่โดยเฉพาะผู้ชายนะผู้ชายบางคนก็น่ากลัว บางทีนะมันแอบเจ้าชู้ มันแอบขอเบอร์สาวมันไม่ให้เมียรู้หายวับวับแป๊บแป๊บโกหกหักหลังให้จับได้นะมันจะตัดให้เป็ดกิน
โอ้ยอย่าให้เป็ดกินเลย
ทำไม
เดี๋ยวเป็ดมันจุก
โอ้โห แหมใครไปคุยเป็ดมันจุกกลัวเป็ดมันกินไม่อิ่มมาแน่
เอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่ หมอเน่งครับช่วยดูดวงให้ผมหน่อยนะครับ
อ๋อจะดูดวง
ครับ
อันนี้ไม่ยากเลยไม่ต้องดูลายมือดูแค่ตรงหน้ากันรู้แล้ว
อ่า ดูยังไง
พูดถึงดวงถ้าดวงเล็กนะแสดงว่ามันเพิ่งเริ่มเป็น เอายามารักษาแป๊บเดียวก็หายแต่ถ้าดวงใหญ่แล้วก็เริ่มออกเป็นขุยแล้ว
ถ้าดวงใหญ่
ขูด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 นี่เริ่มออกเป็นขุยแล้วหายามาทาสักพักเดือนหรือสองเดือนก็จะหายดี
โอ้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปหายาทาก่อนเฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้โหดวงชะตาครับไม่ใช่ดวงขี้กากขี้เกลื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำบุญก่อน
ทำบุญครับ
น้องขอลอดท้องหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่
ให้น้องดู
น้องน้อง
ช้าง
ดวงหน่อย
น้องจ๋ามาดูดวงหน่อยมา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 
มานี่มานี่มานี่
ขาดจริงเลยยังอีกเฮ้ยไอ้พวกนี้นี่บอกอีกทีแล้วเห็นฉันนะอย่าตามอย่าตามอย่าตาม ยืนนิ่งนิ่งนิ่งมึงจะเอาไงแน่ฮะพวกมึงอ่ะมึงจะเห่าหรือมึงจะหอน อืมทำลังเลกูก็ทำตัวไม่ถูกเลย
น้องโสจ๊ะ วันนี้จะไปไหนเนี่ย แต่งตัวซะสวยเชียว
สวย
แต่งตัวซะสวยเชียว
ฉันจะไปไหนมันก็โกงการอะไรของแกละฮะมันธุระของฉันนี่
เฮ้ยทำไมพูดจากับพี่อย่างนี้นะจ๊ะน้องโส
ไม่ต้องรู้หรอกวันนี้ฉันจะไปดูลิเกรู้จักไหมลิเกอะลิเกอะ
เดี๋ยวไปรถพี่ พี่เพิ่งถอยรถมา รถเบนซ์ด้วยบอกเลยนะโอ้โหใหม่ล่าสัตว์เลย
อ๋อจะไปล่าสัตว์ที่ไหนอะ
เขาใหญ่จ้ะที่นั่นช้างเยอะบ้า
อืมนี่อย่าคิดว่าเอารถเบนซ์มาล่อฉันใจอ่อนนะไปให้พ้นเลยไป
ได้พี่ไปก็ได้นะเฮ้ยแขนแขน
อะไร
แขนน้องโส
ทำไมแขนฉันเป็นไร
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนไงจ๊ะ
เฮ้ย มุกเก่าเก่ามึงก็เอามาเล่นเนาะ
ขา
ขาจะทำไมขาจะเป็นไร
ขา ขาให้เธอเมตตาขอให้เธอเมตตา
เฮ้ย ไม่มีทางซะหรอก
สนับสนุนโดย แป้งเด็กน่ารักคิส หอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
เห็นใจพี่เถอะนะ พี่ปอดแล้วนะเนี่ย
ปอดอะไรกะ
ปอดเธอมาตะลืมปื้มเธอมาตลอด
หีกูจะอ้วก นี่ถามจริงปลื้มฉันตรงไหนนะฮะ
นิ้วไงคะ
เฮ้ยแกจะบ้าเหรอคนอะไรชอบที่นิ้ว
อืมเพราะนิ้วนั้นโซคล้องเพราะน้องนั้นโซคิ้วไงจ๊ะ
โอ้ย นี่หมดหรือยังเนี่ย
ยังไม่หมดนะคะ
อะไรอีกอะ
เป็นฟันพี่ได้ไหม
โอ้โหฉันไม่เอาหรอกฟันเหยินขนาดนี้ทุเรศฉันขยงฉันขยง้
เฮ ยไม่ใช่ฟันเหยินฟันคนปัจจุบันแฟนคนปัจจุบันไงคะ
โอ้ยไปเลยไป
พี่นะ
เอ้ยไป
พี่หอมหน่อยนะ
โอ้ย
เฮ้ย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  เสียงใหญ่กว่าพ่อกูอีก ตกใจหมดเลยนี่
ไป
ขอร้องเลยนะ เดี๋ยวพี่พาไปส่ง
ไม่เอา
นะ เอานะเดี๋ยวพี่พาไปส่งนี่เดี๋ยวพี่พาไปแวะกินข้าวตรงนี้
อาจารย์จอดจอดโอ้โห มึงจอดแล้ว เห็นผู้หญิงไม่ได้แล้วนะมึงไง เนี่ยรอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ครับคุณนาย
อ้าวคุณแม่
อ้าวก็เปิดแอร์สิอ้าวทำไม
ไม่ไม่ใช่อบอ้าวกับคุณแม่
ฮะ
มาอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
ถามอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงยัง
ก็หมายควายว่า
หมายความ
ก็หมายความว่ามาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เดี๋ยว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 น้องโสขา
ขา
พี่ว่าอย่าร้องดีกว่า พี่สงสารน่ะ
สงสารหนูเหรอ
สงสารบริษัทที่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้มึงอ่ะ
อืมรู้ดี
ขยันนึกเพลงร้องนี่ถามอย่างนี้นะไม่ถูกใจเลยนี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็นลูกสาวว่าที่ผัวในอนาคตนะ
เออ
อืม
ตบกลิ้งแล้ว
ก็มาดิคะก็มาดิคะมาสิกูสู้คนนะคะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องมาไม่ต้องมากูไม่ว่างวันนี้
อืมไม่ว่างทำอะไรอยู่อ่ะ
กูหายใจอยู่
โอ้โหแล้วจะได้ตบแกเมื่อไหร่เนี่ย
รอให้กูตายซะก่อนแล้วค่อยตบกับกูเออเออเห็นลูกสาวใช่ไหม
อ้าวดุดดาวก็อยู่บ้านสิไม่น่าถาม
ไม่ใช่ดุดดาวหมายถึงวินนี่ลูกสาวคนโตของฉัน
นี่คุณนายมีลูกสองคนเลยเหรอครับเนี่ย
สองคนย่ะ
ไม่มียักษ์รู้เนี่ย
มีคนโตคนโตนี่นะน้องวินนี่เนี่ย ไม่อยากจะคุย
มันไม่ต้องคุยอะค่ะ
อ้าว ขอคุยสักหน่อยเถอะวินนี่เนี่ยเขาเป็นนักเรียนนอก
โอ้
สวย และตอนนี้เขาจะกลับมาพักผ่อนเมืองไทยในช่วง farmer
Summer ค่ะ
Summer
farmer เนี่ยมันชาวนาค่ะคุณแม่
summer
summer ค่ะ
เออมึงก็พูดเป็นมึงทำไมไม่พูดมึงปล่อยให้กูพูดทำไมล่ะ
เอาก็ลูกแก
ไม่ใช่แล้วจะรู้ได้ไงว่าคุณนายจะพูด summer
เออ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมา
อ๋อเขาจะมานี่เหรอ
เออ เออเออเออ
อ๋อ แสดงว่านัดกันไว้แล้วสิ
อ่านัดกันแล้ว
ผมยังไม่เห็นยังไม่เห็นเลยครับ
อ่า โอ้ย
ฮัลโหล
ใคร
Oh my god!
นี่ป้า เอ้าลูกสาวฉันนี่ โอ้ยวินนี่
Mommy! Mommy! Mommy speak how you my Mommy! Put that in front so mong way you walk. Mommy!
โอ้ย มึงพูดอะไรเนี่ยพูดอะไร
I am um I love you I so you can write lam um um ฮัตไม่ชมา
อ๋อมาถึงก็หิวข้าวต้มมัดใช่ไหมลูก
Oh Oh no, mommy, you know something I really like like how to get one, you know?
ลูกกูพูดอะไรวะ
อ๋อ เขาบอกว่าเขาจะไปบุคโล
เออ
Stop your mouth up. We start again, my king.
เออ
Mommy, very slow, very very good, and don't very good mommy hand so you know?
โอเค อ่า
เออลูกคุณนายสงสัยอยากกินพะโล้หรือเปล่า เออนี่คุณนายฮะตกลงเนี่ยจะไปไหนเนี่ยผมรอนานแล้วนะครับ
อะไร นี่อ๋อเนี่ยทำเป็นบ่นไปได้แหลมรอนิดรอหน่อยไม่ได้ นี่ วินนี่เดี๋ยวไปใกล้แหลมนะเดี๋ยวให้แหลมพาวินนี่เนี่ยไปส่งที่บ้านคุณท่านเลยเดี๋ยวจะได้แนะนำให้รู้จักพ่อใหม่ด้วย
Oh my god
แหมนี่ขี้ตู่นะ
อะไร
ใครเขาจะเอาคุณเจ๊ทำเมียฮะพ่อฉันไม่เอาหรอกอย่า
Stop your mouth down. Why you stop any fantasy and anybody could small with kid and so อีแก่นี่เป็นใครคะแม่
ว้า ตายแล้วหืม เจ้าแล้วดัดจริตนักนะหืมแกเป็นใครมาด่าฉันนะฮะ
อ้าวห้องจะดี very good and
โอ้ย
อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเขาน่ะคือว่าที่ญาติของเรานะลูกนี่มึงโมโหนะมึงฟังรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้มึงโมโหทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปกับเขานะ
คุณนายครับ นี่จะมานับญาติกันอีกนานไหมครับผมว่าเสียเวลามากเลยนะครับและดีไม่ดีเนี่ยเกิดอยู่อีกนานเนี่ยไอ้วินข้างๆมันจะมาตีเอานะครับ
เอาอีกแล้วหาแต่เรื่องมึงเนี่ยไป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 
มึงพูดอะไร
เอ่อ sorry sorry and the facial
ไป
โอเค
ฝากกระเป๋าด้วยนะคะหมามี
โอ้ได้ได้ได้ ไปไปไปส่งที่บ้านคุณท่านเลยนะ
ได้ครับ
อันนี้คือนะคะที่จะไปครับป้าป๋า
เอออันนั้นหันหลังมึงไม่กลัวตกเหรอ
ก็ที่ต่างประเทศหนูนั่งแบบนี้ค่ะคุณแม่
โอเคได้
โอ้ย ก่อนดีๆนะเลิกก่อนดีๆอ้าว เฮ้ย ไอ้แหลม แล้วขึ้นไปไงเนี่ย
โอ้ยคุณนายจะไปยากอะไรล่ะครับก็วิ่งตามมอเตอร์ไซค์ไปสิครับ
เออ โอ้ยทำไมนึกไม่ออกวิ่งตามดีกว่าไม่เปลืองน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
อ่ะงั้นแกช่วยเอาข้าวเอาของเนี่ยตามไปบ้านคุณท่านด้วยแล้วกันนะรอด้วยลูก
กำแล้วไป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 
ไป
ถุงถุงมาครับ
เวรกรรมอดดูลิเกอีกแล้วกู
เอานะดูเมื่อไหร่ก็ได้ลิเกเอา
รับสิ
ไปทางไหนเนี่ย
ไปทางนี้
โอ้โหน้องน้องนี่สวยงามสง่า แต่พี่หน้าเหมือนรองเท้าแตะไง
คุณแม่
I don't feel nine
No
เดี๋ยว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 ถามจริงมึงมั่วกันใช่ไหม
แล้วผิวจะขาว
ผิวจะขาว
ดูเมียเขาสิครับดำปิดปีเลยครับ